สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อีบอน รีวิว เพื่อนๆคงจะได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับว่า Justin Bieber ได้ประกาศเลื่อนการจัดแสดงคอนเสิร์ตอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่สองนับจากครั้งที่แล้วที่ติดโควิด เรียกได้ว่าสุขภาพของจัสตินนี่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยนะครับ เช่นเดียวกันกับครั้งนี้ที่จัสตินต้องตัดสินใจเลื่อนการแสดงคอนเสิร์ตออกไปก่อน เพราะตัวของเขากำลังเผชิญกับอาการป่วยที่พูดได้ว่าหายากมากๆ และค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควร คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมไข้เฮียจัสกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้างแล้วและกลับมาเล่นคอนเสิร์ตต่อได้เมื่อไหร่ดูให้จบคลิปแล้วให้กำลังใจเฮียจัสไปพร้อมๆกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับจัสติน บีเบอร์ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณ สาม นาทีลงบน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเขาเพื่อบอกกับแฟนๆว่าตัวเขากำลังจะเลื่อนการทัวร์คอนเสิร์ตออกไปเพราะไวรัสชนิดหนึ่งที่เป็นสาเหตุให้ใบหน้าของเขาเป็นอัมพาตครึ่งซีกโดยเขาได้พูดกับแฟนๆไว้อย่างนี้ครับผมอยากจะมาอัปเดตกับทุกๆคนว่าตอนนี้ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วบ้างแน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนเห็นในใบหน้าของผมผมกำลังเผชิญกับอาการที่เรียกว่า Ramsay Hunt Syndrome มันคือไวรัสที่มาทำลายประสาทหูและใบหน้าของผมนี่แหละที่เป็นสาเหตุให้หน้าของผมเป็นอัมพาตอยู่ณตอนนี้ในคลิปวิดีโอนี้จัสตินได้โชว์ให้แฟนคลับดูว่าระบบประสาทของเขาได้ถูกทำลายจนส่งผลกระทบต่อใบหน้าซีกขวาของเขานี่ทุกคนเห็นไหมว่าตาข้างนี้มันกระพริบไม่ได้ผมไม่สามารถยิ้มได้เลยด้วยใบหน้าซีกนี้รูจมูกก็ขยับไม่ได้เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าโรคนี้คือโรคอะไรจัสตินมีโอกาสที่จะหายไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับอาการ Ramsay Hunt Syndrome หรือเรียกเป็นชื่อภาษาไทยว่าภาวะแทรกซ้อนของงูสวัดแน่นอนว่าจัสตินก็กำลังเผชิญอยู่กับโรคงูสวัดอยู่อาการ Ramsay Hunt นี่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อจัสตินอยู่ในช่วงที่มีภูมิคุ้มกันต่ำมากๆจนทำให้ไวรัสชนิดนี้เข้าไปจู่โจมเส้นประสาทสมองทำให้เกิดอาการต่างๆเช่นปวดหูการได้ยินลดลงสูญเสียการรับรสอาหารใบหน้าซีกใดซีกหนึ่งเบี้ยวซึ่งจัสตินก็เพิ่งจะมีอาการใบหน้าเบี้ยวครึ่งซีกไปและเท่าที่ผมไป research มาอาการเรมเซ่อาจจะใช้เวลาในการกินยารักษาประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันถ้าเกิดว่าอาการรุนแรงมากๆนะครับนั่นก็ทำให้ทุกคนหายห่วงกันไปตามๆกันนะครับเพราะถ้าเป็นอย่างที่ผมว่าจริงๆแค่สองสัปดาห์ก็กลับมาร้องเพลงได้อีกแล้วนะครับหลังจากที่จัสตินลงคลิปวิดีโอลงบน อินสตาแกรม ได้ประมาณสามชั่วโมงเขาก็ได้อัปเดตอาการอีกครั้งผ่านสตอรี่ ไอ จี ว่าเริ่มจะรับประทานอาหารยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่มันทำให้ผมหัวเสียมากๆเลยแหละขอให้ทุกคนสวดภาวนาเพื่อผมด้วยนะครับอาการของโรคนี้ก็อาจจะหนักขึ้นไปสักพักนะครับและอีกไม่นานจัสติน บีเบอร์เขาก็คงจะดีขึ้นโดยเฮียจัสก็ได้ทิ้งท้ายในคลิปวิดีโอว่าสำหรับใครที่กำลังอารมณ์เสียที่ผมกำลังจะยกเลิกโชว์ถัดไปของผมผมก็บอกตรงนี้เลยว่าผมไม่สามารถที่จะขึ้นแสดงได้จริงๆมันหนักเอามากๆเลยแหละเพราะงั้นร่างกายของผมมันกำลังบอกให้ผมขยับช้าลงไปอีกเพื่อนๆคนไหนที่มีตั๋วแล้วก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับอีกไม่นานเฮียจัสก็คงจะกลับมาหายดีและสร้างความสุขให้กับทุกคนได้เหมือนเดิมติดตามอีบอนรีวิวไว้นะครับผมจะอัปเดตอาการของจัสตินเรื่อยๆจนกว่าเขาจะกลับมาหายดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้วันนี้ผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับ